ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาอยู่กับผมนะครับ แก๋วๆเชอร์วิสอีกแล้วนะครับ มื้อนี้เฮาก็ได้มาแนะนำลูกค้านะครับ ใส่รถนะครับผม ตัวนี้เพิ่นก็ประเดิมงานแรกนะครับ ซื้อรถใหม่นะครับผม นี่นะครับ เฮาก็มาอยู่สอนลูกค้ากันเลยนะครับผม แนะนำการใช้งานที่ถูกวิธีนะครับ สอนเกี่ยวกันสดๆร้อนๆนะครับ ผู้ใดซื้อรถจากทางร้านนะครับ อิเซกิ ทางเกษตรยนต์นะครับ อันนี้รถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ โรงงานแรกนะครับ ถืกขี้ตมแรกนะครับ เกี่ยวข้าวดอนะครับผม จัดไปนะครับ กับอิเซกิ HC นะครับ 80 T นะครับ ตัวนี้เขาก็เป็นข้าวเจ้านะครับ สำหรับผู้ใดอันนี้อยู่แล้วนะครับ ยังบ่ทันเตรียมรถนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ให้ไปตรวจเช็ครถให้ เพราะว่าเขาก็เริ่มได้เกี่ยวแล้วนะครับ ผู้ใดสนใจอะไหล่รถเกี่ยวก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม เบอร์โทรก็ 084 นะครับผม 027 นะครับ 1772 นะครับ เป็นเบอร์ของแก๋วๆเชอร์วิสนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามปรึกษาได้นะครับ อยากได้อะไหล่ตัวใดก็ติดต่อเข้ามานะครับผม สวัสดีครับ